Okay. Yeah.
มาเรียนกันต่อหนังสือ Access 1 หน้า 98 นะครับผม หน้า 98 นี้นะครับชื่อหัวเรื่องว่า Travel and นะครับ Leisure นะครับ Leisure นะครับ นั่นก็คือ travel นะครับ แปลว่าการเดินทาง leisure นะครับ แปลว่าการพักผ่อนนะครับ ข้อที่ 2 นะครับเขาบอกว่าให้อ่าน the text นะครับ ให้อ่านเนื้อเรื่องนะครับ and mark และทำเครื่องหมาย the sentence นะครับ ประโยคต่างๆ ว่า T นะครับ คือ true ว่าถูกต้องหรือเป็นจริง หรือ F false แปลว่าเป็นเท็จหรือว่าไม่จริงนะครับ นั่นก็คืออ่านมาหมดแล้วนะครับในหน้า 97 เพราะฉะนั้นหน้า 98 นี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ แค่มาตอบคำถามนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ you can see whale in Scotland นะครับ คุณสามารถดูปลาโลมาปลาวาฬนะครับ whales ในประเทศสกอตแลนด์ใช่หรือไม่หนังสือเขาก็ตอบมาให้ว่าตัว T นะครับ ก็ถือว่าเท็จจริงจริงนะครับนะ ส่วนข้อที่ 2 นะครับ it is warm in Newquay นะครับ ในท่าเรือนิวคีนั้นนะครับ สภาพอากาศอบอุ่นนะครับ นักเรียนคิดว่าถูกหรือผิดนะครับ ลองนึกถึงเนื้อเรื่องนะครับ ผิดนะครับผมนะ เพราะว่าในเนื้อเรื่องเขาบอกว่าให้นำ wet suit นะครับ ก็คือชุดประดาน้ำมาด้วยนะครับ เพราะอากาศมัน it's rather cool นะครับ มันจะย่างเข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ ข้อที่3นะครับ you can travel along the river Isis in Oxford นะครับ คุณสามารถที่จะล่องเรือนะครับ ไปตามแม่น้ำไอซิสนะครับ ในเมืองออกฟอร์ด ถูกหรือผิดเนี่ยนักเรียนจำได้หรือเปล่าครับ ว่าในเมืองออกฟอร์ดหรือว่าในเมืองอะไรนะครับ ที่สามารถล่องน้ำไปล่องเรือไปตามแม่น้ำไอซิส อันนี้นักเรียนน่าจะทราบนะครับนะ เอาเป็นว่าคุณครูแปลให้นะครับ ข้อที่ 4 นะครับ ตลาดแคมเดนนะครับ first open last year นะครับนะ เปิดครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วเนี่ย อันนี้ข้อนี้ตอบได้ง่ายมากเลยนะครับ <laughs> ว่าเปิดปีที่แล้วหรือเปล่านะครับ อันนี้ปล่อยให้นักเรียนไปหาคำตอบนะครับนะที่แปลไปเมื่อกี้นะครับ The Queen นะครับพระสมเด็จพระราชินี spends นะครับ her summer holiday นะครับ spend her summer holiday แปลว่าสมเด็จพระราชินีทรงไปประพาสนะครับ ในช่วงฤดูร้อนนะครับของพระองค์ที่เมืองออกฟอร์ดนะครับ ใช่หรือจริงหรือเท็จนะครับนะครับ ในช่วงฤดูร้อนนะ ในช่วงฤดูร้อน เสด็จไปประพาสที่ออกฟอร์ดใช่หรือไม่นะครับ ถูกหรือเปล่า นะครับ นักเรียนหาคำตอบนะครับนะ ไม่ยากเลยตรงนี้นะครับผม โอเคหน้าที่ 98 แหมจบไวเหลือเกินนะครับ บางทีคุณครูเอา เนื้อความนะครับนะดูแวบๆแล้วจากหน้าที่ 98 ไปแปลไว้ให้ในหน้า 97 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักเรียนไม่เจอในหน้า 98 นี้นะครับ นี่หัวข้อเหล่านี้นะครับนะ 1 2 3 4 5 6 6 หัวข้อนะครับ ให้ไปดูในหน้าที่ 97 นะครับ แต่คำตอบของข้อ 2 นะครับนะให้มาดูในหน้านี้ได้เลย นะครับเป็นนั้นว่าจบหน้าที่ 98 นะครับ ไปต่อหน้าที่ 99 ต่อเลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.